ก็คงจะเป็นบรรยากาศที่คึกคักทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ก็ไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมมานานถึง 9 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะตื่นตัวออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งคึกคักอย่างเป็นประวัติการณ์ครับ ซึ่งทางกกต.มีการประเมินว่าจะมีชาวกทมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70% นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ต่ำกว่า3,100,000 คนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง4,300,000 คนครับ และวันนี้ความพร้อมในส่วนของการจัดการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงแรกนี้ร่วมพูดคุยกับท่านสมชัยสุรกาญจน์กุล ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครกันเลยครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับไม่ทราบผมเรียนสายกับคุณนันทพงศ์ใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
หรือคุณชัยอนันต์ครับ
นันทคมและคุณชยานันท์สองคนครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติกับทางรายการแต่เช้าเลยครับ
อ๋อเช่นกันครับ
ครับนำเรียนสอบถามกันก่อนนะครับ เรื่องความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทมครับ ในส่วนตรงนี้ความพร้อมที่เตรียมมาไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ถึงขณะนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันก่อนเลือกตั้งพรุ่งนี้เราจะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พูดได้เลยนะครับว่า 100% ครับ
อืม
เราพร้อมจะจัดการเลือกตั้งได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ
อืมค่ะตอนนี้ข้อแนะนำค่ะสำหรับประชาชนที่จะวางแผนออกมาลงคะแนนเลือกตั้งควรที่จะเตรียมความพร้อมกันยังไงบ้างคะเพราะว่าทุกวันนี้เราอยู่กับวิถี
ครับ
New Normal ค่ะท่านคะ
คืออย่างนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะมีนอร์มอนก่อนนะครับผมจะขออนุญาตก่อนว่า
ค่ะ
วันเลือกตั้งพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย กฎหมายการเลือกตั้งเนี่ย ได้เปลี่ยนไปในเรื่องของเวลาของการลงคะแนนเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมานานแล้ว ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังใช้กฎหมายฉบับเก่าซึ่งเวลาลงคะแนนในสมัยนั้นมันก็ตั้งแต่
ครับ
8 นาฬิกาถึง 3 โมงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มเวลาการลงคะแนนให้แล้วคือตั้งแต่
ใช่
8 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นคือ 9 ชั่วโมง
อืมค่ะ
อืม
นะครับ 9 ชั่วโมงนะครับทีนี้อย่างนี้ครับการเตรียมตัวก่อนการเตรียมตัวในส่วนของการไปลงคะแนนเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมหลักฐานสำคัญประการที่1ก็คือเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุที่ใช้ได้นะครับแสดงต่อกรรมการหน่วยในค่อยลงคะแนนนะครับแต่สมมุติว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
อืม
ท่านก็ใช้บัตรประจำตัวที่ออกให้ทางราชการที่ออกให้ซึ่งอย่างน้อยจะต้องมีรูปนะครับและหมายเลขประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแต่ข้อสำคัญคือกรณีถ้าใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรประชาชนเนี่ยจะต้องมีอายุอยู่ในระยะเวลาของบัตรหมดอายุใช้ไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ที่ถามว่าใช้ New Normal ก็คือหมายความว่าในสถานการณ์สภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ความหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับท่าน ในการเลือกตั้งครั้งนี้เราก็ตระหนักในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามการป้องกันโรคติดต่อของกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ได้มีวางมาตรการไว้ในครั้งนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยกับทางกกตท้องถิ่นของเราเนี่ยเราก็ได้วางมาตรการในส่วนนี้เช่นกันนะครับถ้าพรุ่งนี้ท่านไปเนี่ยท่านจะสังเกตได้เลยว่าทุกหน่วยเลือกตั้งนะครับเราจะมีอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยอยู่หน้าหน่วย2คน
อืม ครับ
อืมค่ะ
นะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับเขาก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ นะครับมีเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสำรองหน้ากากไว้ส่วนหนึ่งนะครับกรณีท่านไม่ได้มานะครับ ท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยการเตรียมตัวการแรกคือท่านต้อง เตรียมใส่หน้ากากไปด้วย
อืม
นะครับเพราะขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่าง
อืม
ค่ะ
การแพร่ระบาดนะครับ
ครับ
เมื่อท่านไปถึงเนี่ยนะครับหลังจากการตรวจรายชื่อด้านนอกเสร็จแล้วเนี่ยก่อนเข้าไปที่คูหาเนี่ยท่านต้องผ่านกระบวนการคัดกรองก่อนตรงนี้แหละอาสาสมัครนี่เขาจะตรวจวัดอุณหภูมิท่านนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหมายถึงว่าต่ำกว่า 37.5 หรือไม่ นะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยก็จะเชิญเข้าไปลงคะแนนในส่วนนั้นนะครับแต่ถามว่าถ้าไปเจอนะครับไปเจอคนที่อุณหภูมิไม่ปกติก็คือ
ครับ
37.5 ขึ้นไปเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าวัดครั้งแรกยังสูงอยู่เราก็จะให้ไปนั่งพักผ่อน นะครับแล้วกำหนดไว้เป็นหลักการทุกหน่วยเลือกตั้งให้นั่งพักผ่อนสักครู่นึงอาจจะเดินทางมาเหนื่อยนะครับแต่พักผ่อนเราวัดอุณหภูมิใหม่
อืมครับ อาใช่ครับ
นะครับวัดใหม่
อืม
นะครับวัดใหม่ว่าเกินไหมถ้าไม่เกินก็คราวนี้ก็เข้าไปกระบวนการปกติคือการมาลงคะแนนเลยแต่ถ้าวัดครั้งพักแล้วครั้งที่สองก็ยังเกินอยู่เขาก็ยังกำหนดว่าเอางั้นไปนั่งพักต่ออีกสักระยะหนึ่งไอ้สัก10 นาที 15 นาทีแล้วมาวัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
ถ้าไม่เกินก็เข้าไปถ้าเกิน
ครับ
เราขนาดนี้มีการจัดสถานที่ไว้บริเวณที่เลือกตั้งเป็นการต่างหากเลยกันไว้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ
อืมครับ
มีคูหาพิเศษไว้เลยกันไว้ส่วนหนึ่งไม่ให้ปะปนกับ ผู้ลงคะแนนปกติแต่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เรากันไว้แล้วก็ให้บุคคลที่มีอุณหภูมิเกินเนี่ยเข้าไปนั่งรอตรงนี้นะครับรวมทั้ง
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวท่านคงจะถามว่ากรณีผู้ป่วยเป็นโควิดพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมค่ะท่านค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ กรณีอย่างนี้กันประเภทเกิน 37.5 แล้วก็นั่งพักรออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ
ครับ
สมมติว่ามีผู้ป่วยโควิดเนี่ยผู้ป่วยโควิดหมายความว่าก็คือผู้ที่ป่วยอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในสถานพยาบาลหรือกักตัวอยู่เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นสถานพยาบาลเนี่ยเขาก็จะพิจารณาอยู่แล้วว่าอยู่ในระยะแพร่เชื้อเปล่าผู้ป่วยมีอาการหนักพอที่จะออกมาได้ไหมจะเป็นอันตรายต่อการเดินทางหรือไม่ถ้าเขาไม่อนุญาตเนี่ยท่านก็ออกมาไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันไปเข้ากฎหมายว่าด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อโรคท่านก็ออกมาไม่ได้นะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติท่านเข้าอนุญาตนะครับตรงนี้สถานพยาบาลนี่เราได้มีการหารือคุยกันอยู่แล้วนะครับว่าท่านจะทำไงท่านบอกถ้ากรณีอย่างนี้สถานพยาบาลเขาก็จะมีเจ้า พยาบาลหรือเจ้าที่เนี่ยออกมาด้วยมาดูแลอาการพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม
กระบวนการของคนที่ป่วยเป็นโควิดกับคน อาการของผู้ที่อุณหภูมิสูง 37.5 เนี่ย คล้ายกันนะครับกรณีนี้ถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับเราก็จะกันเข้ามาในบริเวณนั้นเหมือนกันแต่หมายความว่าในบริเวณนั้นนะซึ่ง ซึ่งมีท่านอื่นอยู่เนี่ยเราก็จะดำเนินกระบวนการลงคะแนนเรียบร้อยก่อนนะครับ 37.5 ดำเนินกระบวนการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดในภาพรวมเดียวกันเลยนะครับ
ครับได้
ค่ะ
ทั้งประเด็นของผู้ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า
ครับ
37.5 และ ประเด็นของผู้ป่วยเป็นโควิดเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ครับท่าน
ครับ
หนึ่งเราจะให้สวมถุงมือก่อน นะครับ
อืม
อาสาสมัครด้านหน้าก็จะมีถุงมือให้อยู่แล้วนะครับสวมถุงมือก่อนฉีดเจลแอลกอฮอล์แล้วก็รอไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยท่านนะครับท่านจะให้การบริการอย่างนี้ครับท่านจะไม่ให้ท่านออกมาให้ผู้ป่วยเนี่ยออกมาปะปนกับใครนะเพราะผู้ที่ไปลงคะแนนท่านไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะเอาบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับทั้งสอง ที่ใช้ในการลงชื่อมาอย่างตนเนี่ยเราจะถือเข้าไปนะครับ พร้อมทั้งบัตรเลือกตั้ง ทั้งสองประเภทอะคือเอาทั้งเล่มเนี่ยเข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อผู้ที่มีภาวะเสี่ยงนะครับหรือป่วยเนี่ยในบริเวณคูหาเนี่ยท่านได้ลงชื่อนะครับลงชื่อให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะฉีกบัตรนะครับคือหมายความว่าผู้ป่วยลงชื่อในบัญชีแล้วลงชื่อในต้นขั้วบัตรเรียบร้อยแล้วเราก็จะฉีกบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยพับให้เสร็จเลยแล้วก็มอบให้กับผู้ป่วย
ครับ ครับ
นะครับหรือผู้มีอุณหภูมิสูงเนี่ยนะครับท่านก็ ไปลงคะแนนในคูหาซึ่งแยกต่างหากจากผู้บุคคลอื่นๆนะครับผู้อื่นท่านไม่ต้องกลัวหรอกมันจะไม่ได้มาปะปนกันไปลงคะแนนเป็นการต่างหากอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
เมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วเขาจะลงพับบัตรไม่ให้ผู้ใดเห็นนะครับ กรณีอย่างเงี้ยเราก็คิดหนักเหมือนกันในเรื่องของการมาหย่อนหีบบัตรซึ่งกฎหมายในกำหนดให้ใช้หีบเดียว ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถจะปล่อยเข้ามาเดินข้างนอกได้เราก็จะใช้วิธีเราซักซ้อมแล้วนะครับว่าให้กรรมการประจำหน่วยเนี่ยช่วยยกหีบบัตรตรงเนี้ยนะครับอยู่ในสายตาของคนทั้งหมดนะครับไม่ได้รับล่อถือเข้าไปต่อหน้าประชาชนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยถือเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยหย่อนบัตรลงไปด้วยตนเอง
อืมค่ะ
นะครับ ทั้งสองหีบเลยท่านนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
ครับนึกออกครับ
ถือหีบบัตรพลาสติกเนี่ยเข้าไปหย่อนเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาวางประจำในตำแหน่งที่เก่าแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์บริเวณหีบบัตรทั้งหลายเนี่ยนะครับกระบวนการเนี่ยในส่วนนั้นก็ถือว่าเขาได้ลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะให้กรณีผู้ป่วยก็จะให้ผู้ที่พามาเนี่ยพากลับไปยังสถานที่รักษาพยาบาลส่วนกรณีของผู้ที่อุณหภูมิสูงกว่าปกติเนี่ยนะครับเราก็จะแนะนำว่าท่าน ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับ
ครับ
ที่โรงพยาบาลนะครับที่สถานศึกถ้าเป็นจะได้เข้าไปรับการรักษานี่คือกระบวนการในส่วนของ
อืม
สภาวะของการแพร่ระบาดในส่วนนี้นะครับ
ครับเรียกว่ารัดกุมทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ป่วยโควิด-19
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยเขาอยากจะ อยู่ที่บ้านเพื่อจะดูแลรักษาตัวเองไม่อยากจะออกไปไหนเลยเนี่ยนะครับกรณีถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องมีการแจ้ง
ใช่ครับ
สาเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ไหมครับตรงนี้
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
บุคคลที่ไม่สามารถมาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยนะครับทั่วไปครับอาจจะมีธุระ
ครับ อืม
นะครับมีตั้งใจมาลงอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุไว้คือจริงๆการแจ้งเหตุมันแจ้งได้2ระยะนะครับท่านคือก่อนวันเลือกตั้งและหลังวันเลือกตั้งเป็นต้นไปนะครับก่อน
ครับผม อ๋อครับ
ค่ะ
วันเลือกตั้งเนี่ยท่านสามารถแจ้งในวันนี้วันสุดท้ายละ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วคือวันนี้22เนี่ยนะครับวันสุดท้ายเนี่ยถ้ายังแจ้งทันนะครับ
อืม ครับผม
ถ้าท่านคาดว่าถ้ารู้อยู่ล่วงหน้าวันไงวันเลือกตั้งเนี่ยผมไปใช้สิทธิ์ไม่ได้แน่ท่านแจ้งเลย
ครับ